ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินต่อสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลหรือศูนย์ Rapid Response Center หรือ อาร์ อาร์ ซี นะครับโดยหลังจากการประชุมนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงผลการประชุมโดยนายชัยวัชรงค์เปิดเผยสาระสำคัญดังนี้ครับ การประชุมวันนี้เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญสูงสุดที่จะลำเลียงคนไทยที่มีความประสงค์ออกมาจากประเทศอิสราเอลให้ได้เร็วที่สุดรายงานตอนนี้นะครับเที่ยวบินภายในสิ้นเดือนโดยสายการบินนกแอร์นะครับแอร์อิสราเอลการบินไทยและสไปซ์แอร์ทั้งหมดจะนำเข้ามาประมาณสามสิบสองเที่ยวบินณจุดนี้ถึงสิ้นเดือนได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คนแต่ก็ยังไม่พอเพราะปัจจุบันมีผู้ต้องการกลับมาประมาณ เจ็ดพัน คนและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยมีความกังวลนะครับในการลำเลียงคนออกมาก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะการต่อสู้ยังไม่จบและทางอิสราเอลก็ยังมีการเลื่อนการโจมตีทางพื้นบกออกไปและคาดว่าถ้ามีการโจมตีทางพื้นบกอาจจะทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นซึ่งต้องระมัดระวังทำให้การลำเลียงคนออกมาทางบกหรือทางเรือไม่สามารถทำได้เลยเพราะท่าเรือที่อิสราเอลก็ได้ปิดไปแล้วต้องพึ่งพาทางอากาศอย่างเดียว ตอนนี้สถานสถานทูตไทยในอิสราเอลทำงานอย่างเต็มที่สามารถนำคนมาที่ศูนย์พักพิงได้ประมาณ สี่ร้อย คนต่อวันซึ่งมองว่าเป็นตัวเลขที่ดีแต่ยังมีเครื่องบินไม่เพียงพอ ในส่วนของเรื่องเอกสารที่แรงงานชาวไทยอาจมีไม่ครบ เจ้าหน้าที่สถานทูตก็จะอำนวยความสะดวกให้ที่ศูนย์พักพิงทำเรื่อง ซี ไอ Identity ให้สามารถบินได้โดยสามารถดำเนินการได้ในหนึ่งวันประมาณ สองร้อย คน ฉะนั้นนะครับเรื่องงานเอกสารก็ไม่ใช่ปัญหา ส่วนเรื่องการลำเลียงคนครับมีสองทางคือลำเลียงตรงจากอิสราเอลกับกทมหรือไปพักพิงประเทศที่สามอาจจะเป็นที่ดูไบไซปรัสหรือจอร์แดนและนำเครื่องบินไปรับอีกช่วงเพื่อเร่งลำเลียงคนออกมาจากอิสราเอลให้ได้มากที่สุด
ผมมากับไอ้เนี่ย ห้องตรงเราเนี่ย ตรงเนี้ยอยู่บนหัวเราเนี่ย พอประชุมอยู่ตรงโน้นใช่ไหมเออพอแกเลิกประชุมก็เดินมาให้ แล้วเผลอก็ ให้โฆษก ตัวแกมีภารกิจ
ในส่วนของเมื่อวานนี้อีกนิดนึงนะครับผู้ชมครับ
โรงเรียนในร้อยนะ
สิบห้า ตุลาคม นายเศรษฐาทวีสิน
ไม่
นายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการเป็นประธานการประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินต่อสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล โดยเพื่อติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางหรือประเทศอิสราเอลโดยย้ำความสำคัญในการนำคนไทยออกจากอิสราเอลให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งจากตารางเที่ยวบินนกแอร์แอร์เอเชียและการบินไทยรวมถึงสไปซ์เจ็ตของอินเดียนะครับจะไปรับคนไทยภายในสิ้นเดือนนี้มีทั้งหมดนะครับสามสิบสองเที่ยวสามารถรับคนไทยกลับประเทศได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คนซึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะครับเพราะคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับมามีมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย คนในขณะนี้และก็คาดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยจะใช้เที่ยวบินนะครับทั้งการบินตรงจากเทลอาวีฟถึงกรุงเทพและการเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศที่สามอิสราเอลดูไบจอร์แดนไซปรัสแล้วค่อยบินต่อมายังประเทศไทย พร้อมยอมรับนะครับว่าปัญหาและอุปสรรคในการอพยพคนไทยในอิสราเอลยังมีปัญหาการนำคนไทยจากจุดสุ่มเสี่ยงมายังจุดพักคอขอไปครับมายังจุดพัก คอยก่อนเดินทางกลับและจำนวนเที่ยวบินนะครับที่จะไปรับได้ซึ่งมีข้อเสนอให้ใช้เครื่องบินเพิ่มเติมเช่น Airbus เอ สามแปดศูนย์ ที่เป็นเครื่องบินสองชั้นสามารถรองรับผู้โดยสารได้ห้าร้อยคนและจอดทิ้งไว้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่การบินไทยนะครับก็ได้ชี้แจงว่าเครื่องดังกล่าวจอดไว้นานแล้วและจะต้องมีการซ่อมบำรุงก่อนซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดหาเช่าเครื่องบินที่สามารถทำได้และยืนยันว่าทุกหน่วยงานพยายามทุกช่องทางในการช่วยเหลือเพิ่มเติมในการเพิ่มเที่ยวบินเพื่อนำคนไทยกลับมาให้ทันภายในสิ้นเดือนนี้ทั้งหมด นายกรัฐมนตรีนะครับยังชี้แจงถึงการอพยพคนไทยในอิสราเอลอีกว่าจะต้องอพยพทางอากาศเพียงวิธีเดียวเนื่องจากการอพยพทางเรือนั้นท่าเรือของอิสราเอลได้ถูกปิดไปแล้วโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อนำแรงงานไทยกลับมาศูนย์พักคอยให้ได้ประมาณวันละสี่ร้อยคน นายกรัฐมนตรีนะครับยังกล่าวถึงการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันสิบเจ็ดคนว่าขณะนี้ได้ดำเนินการทั้งช่องทางการทูตข่าวกรองการทหารและภาคประชาสังคมหรือ เอ็น จี โอ ที่มีเครือข่ายอยู่ในประเทศต่างๆซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยเองก็มีการพูดคุยทั้งกับปาเลสไตน์และอิสราเอลขอให้คนไทยกลับออกมาได้โดยเร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดโดยมั่นใจว่าขณะนี้ตัวประกันทั้งหมดยังคงปลอดภัย แต่ยังไม่ทราบว่าจะมีการปล่อยตัวเมื่อใดแต่ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญสูงสุดอย่างเต็มที่ ส่วนแรงงานไทยที่จะตกเป็นกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มฮามาสนะครับเพราะเป็นแรงงานภาคการเกษตรและเป็นฐานผลิตเสบียงอาหารที่สำคัญให้กับชาวอิสราเอลหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีนะครับยังมั่นใจว่ากลุ่มฮามาสไม่ได้เจาะจงกลุ่มแรงงานไทย ก็ ซึ่งไม่ได้เป็นชาติเดียวนะครับในอิสราเอลรัฐบาลไทยจะไม่เปลี่ยนแปลงท่าทีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะรัฐบาลไทยวางตัวเป็นกลางไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งนายเศรษฐาได้มีการระบุครับ ครับก็ประมาณนี้ครับผู้ชมสำหรับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในส่วนของท่านนายกนะครับที่ได้มีการเดินทางเข้ามาประชุมกตรนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีและก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับที่ผมได้มีการขึ้นรายงานให้ผู้ชมได้รับชมกันไปก็ เป็นช่วงที่การประชุมเรียกว่ายังไม่เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าในตัวของท่านนายกเนี่ยเรียกว่าติดภารกิจก่อนจึงทำให้จะต้องออกจากการประชุมชั่วคราวนะครับแล้วก็เดินทางไปทำภารกิจของท่านต่อนะครับซึ่งขณะนี้นะครับบิ๊กต่อเนี่ยก็กำลังมี ยังคงมีการประชุมอยู่นะครับบริเวณห้องศรียานนท์ชั้นสองบริเวณที่ผมกำลังอยู่ในขณะนี้ซึ่งเดี๋ยวหากมีเรื่องเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับผู้ชมทางผมนะครับก็จะรายงานอีกครั้งหนึ่งให้ผู้ชมได้รับชมกันโดยเร็วที่สุดครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าสำหรับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Thainews ของเราครับฝากกดติดตามเพจของเราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเพจ Thainews นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าสำหรับการรายงานในครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ